พูดถึงยุทธภัณฑ์ทั้งชุดนะ มันยุทธภัณฑ์ก็คือเครื่องอาวุธเนี่ยนะป้องกันตัวนะคะ โอเค เราพูดถึงเรื่องการเดินกับพระเจ้าด้วยความเชื่อ Shield of Faith นะคะ ก็คือว่ายุทธภัณฑ์ชิ้นอื่นเนี่ยนะคะมันมีความจริง เข็มขัดคาดเอวนะคะทับทรวงเครื่องป้องกันอกนะคะข่าวประเสริฐแห่งสันติสุขเป็นรองเท้าความรอดเป็นหมวกเหล็ก ทุกอันเนี่ยอย่างอื่นเราใส่มันหมดใส่มันไว้ แต่ ยกเว้นโล่แห่งความเชื่อเนี่ยเราทำอะไรรู้ไหมเราต้องยก ต้องใช้แรงออกแรงยก นะคะและพระเจ้าอยากให้เราทำแบบนี้ในปี 2015 นะคะ ความเชื่อเท่านั้นที่เราต้องยกชูขึ้นเสมอในชีวิตของเรานะคะ ถ้าเราไปเอาความเชื่อไปผูกกับแขนช่วยไหมคะ เอาโล่ไปผูกกับแขนช่วยเราไหมคะถูกฟันอยู่ดีนะคะต้องยกขึ้นค่ะออกแรงค่ะฉะนั้น โล่จะช่วยเราป้องกันเราได้ก็ต่อเมื่อเราออกแรงยก และนี่คือโล่นี่คือลักษณะของโล่ที่ในอาจารย์เปาโล อธิบายไว้นะคะ โล่ในยุคโรมันเนี่ยมันไม่ใช่โล่เล็กๆกลมๆเหมือนเมื่อกี้นะคะมันลักษณะคือ ความกว้างเนี่ยประมาณ3ฟุต2ฟุตกว่าๆเกือบ3ฟุตแล้วก็สูงเนี่ย ประมาณ4ฟุตนะคะใหญ่มากนะคะและลักษณะมันก็เป็นโค้งอะค่ะลักษณะโค้ง ประโยชน์ก็คือลดแรงกระแทก นะคะลดแรงกระแทกกำลังจะบอกเราว่า ในปี 2015 เนี่ยเวลาที่เรายกความเชื่อความเชื่อเป็นสิ่งต้องออกแรงอะ ในสถานการณ์ที่เราไม่น่าจะเชื่อได้ แต่เราต้องฮึดอะฮึดเชื่อกับพระเจ้า เชื่อต้องออกแรงขึ้นมานะคะฉะนั้นพระเจ้าก็บอกว่าเฮ้ยสู้เถอะเราก็ต้องฮึดความเชื่อแล้วเรารู้ว่าพระเจ้าบอกให้เราสู้ต่อไปพระเจ้าให้เราเชื่อในพระสัญญาของพระเจ้าแม้สถานการณ์มันจะไม่เป็นเลยไม่เป็นอย่างที่มันน่าจะได้เลยนะคะ แต่พระเจ้าก็หนุนใจเราว่าจงเชื่อเถิดนะคะขอให้เรายกชูโล่เนี่ยนะโล่แห่งความเชื่อมันไม่ใช่เล็กๆมันใหญ่มากนะคะแต่ว่ารู้ไหมว่าโล่ความเชื่อเนี่ยที่เราจะเดินกับพระเจ้าที่เราจะยกชูตลอดปี 2015 เนี่ย ในพระธรรมฮีบรูนะคะบทที่ 11 ข้อ 1 บอกว่า บัดนี้ความเชื่อคือความแน่ใจในสิ่งที่เราหวังไว้ ชอบการแปลของเวอร์ชันนี้นะคะเป็นหลักฐานมั่นใจว่าสิ่งที่ยังไม่ได้เห็นนั้นมีจริงนั่นแปลว่าความเชื่อของคริสเตียนไม่ใช่เรื่องของอารมณ์ไม่ใช่เรื่องของการมโนแต่เป็นเรื่องของความจริงเป็นความจริงของพระเจ้าเป็นหลักฐานที่มันจับต้องได้ นะคะและนี่คือสิ่งที่เราใช้อ่ะมันมีฤทธิ์เดชความเชื่อของพระเจ้าถ้าเรามีแล้วยกขึ้นทุกวันในชีวิตของเรานะคะ แน่นอนว่าเราจะสามารถที่จะต้านทาน อุบายทุกอย่างของมารซาตานได้นะคะความเชื่อของเราไม่ใช่ยอกแยกรู้จักยอกแยกไหม แบบก๋องแก๋งอะ แต่ความเชื่อของเรา มันโซลิดมันแข็งแกร่งมันพึ่งได้มันน่าเชื่อถือนะคะเป็นความจริงนะคะดังนั้นขอพระเจ้าช่วยเราว่าเรากำลังถือฤทธิ์เดชของพระเจ้าอยู่ในมือของเรา และความเชื่อคือฤทธิ์เดชนะคะ มีประสิทธิภาพเป็นความจริงที่ไม่หวั่นไหวแม้ว่าสถานการณ์มันไม่ใช่ แต่ความเชื่อ จะเป็นกุญแจที่ นำเราสู่การอัศจรรย์ของพระเจ้านะคะ เพราะว่ามารพยายามทำลายความเชื่อของเรา มารพยายามทำลายชีวิตของเรา คอยที่จะตะล่อมเราแล้วก็ให้เราออกจากทางของพระเจ้าแต่พระเจ้าบอกว่าเราต้องใช้ความเชื่อนะคะ เพื่อจะดับลูกศรดับทุกกลอุบายของมารนะคะไม่ให้มันมีนำเราออกจากทางของพระเจ้าได้นะคะ เหมือนภาพนี้นะคะ ความเชื่อเนี่ยมันเหมือนกับสมมุติเราเป็นเด็กคนหนึ่งนะคะมีเด็กคนหนึ่งที่ บ้านเขาไฟไหม้ แล้วเขาหนีไฟ ขึ้นไปอยู่ชั้นสองของบ้านอยู่บนหลังคา นึกภาพนะคะ แล้วเด็กคนนี้เนี่ย ก็มองอะไรไม่เห็นเลย นอกจากควันไฟเปลวไฟไม่เห็นอะไรข้างล่างเลยนะคะ แต่ได้ยินเสียง ของพ่อ กระโดดลูกกระโดดเลยพ่อรับอยู่กระโดดเลยลูก แต่เด็กคนนี้ไม่เห็นอะไรไม่เห็นอย่างอื่นเลยเห็นสะเก็ดไฟเห็นไฟเห็นควัน เขาลูกก็ตะโกนบอกพ่อว่าพ่อหนูไม่เห็นเลยครับหนูไม่เห็นพ่อเลยครับ หนูจะทำยังไงดี พ่อตะโกนบอกไปว่าหนูไม่เห็นพ่อไม่สำคัญ แต่พ่อเห็นหนูตลอดเวลา ฉะนั้นกระโดดลงมาสิพ่อรับอยู่ ฉะนั้นพระเจ้า กำลังบอกเราแบบนี้ในปี 2015 นะคะว่า ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นในชีวิตของเราพระเจ้ารับเราอยู่ เอเมนไหมคะ พระเจ้าจะฉุดเราไว้แม้ว่าเรามองไม่เห็นพระองค์เลย แม้ว่าในการทำงานของเราแม้ว่าในความสัมพันธ์ของเราเรามองอะไรไม่เห็นเรารู้อย่างเดียวว่ามันตัน แต่พระเจ้าเห็นเรานั่นเป็นสิ่งสำคัญแล้วเพราะผู้ที่มีอำนาจเหนือกว่าเราพระองค์ทรงจะช่วยเราไว้และฉุดเราไว้แต่เราต้องมีความเชื่อ มีความเชื่อยกความเชื่อขึ้นมา อย่าเอากาดอย่าเอาความเชื่อลงอย่าเอาโล่นั้นลงนะคะฉะนั้นขอพระเจ้าช่วยเรานะคะว่าในตลอดปี 2015 เนี้ย สุขสันต์วันปีใหม่นะคะที่เราจะทำ3สิ่งก่อนที่เราจะก้าวข้าม ไปสู่ปี 2015 นะคะ1เราจะทำไมนะคะ นับพระพร2ลืมอดีตลืมสิ่งที่ผ่านพ้นมาแล้วเสียและ3ก้าวไปด้วยความเชื่อนะคะก็ขอพระเจ้านำเราตลอดปี 2015 นะคะให้เราได้รับพรมากมายจากพระเจ้าให้เราผ่านปีนี้ด้วยความขอบคุณพระเจ้าแล้วก็ก้าวสู่ปีใหม่ด้วยความเชื่อและความวางใจในพระเจ้าเอเมนไหมคะเอเมนเวลานี้เราอธิษฐานด้วยกันนะคะ ข้าแต่พระบิดาที่รักขอบคุณพระองค์สำหรับพระคุณของพระเจ้าที่พาเราผ่านปี 2014 มาโดยสวัสดิภาพและเรารู้เราอยู่ในแผนการของพระเจ้าแล้วขอบคุณพระเจ้าที่พระเจ้าทรงให้เรานับพระพรของพระองค์อย่างมากมายที่พระองค์ทรงทำวันแล้ววันเล่าในชีวิตของข้าพระองค์ทั้งหลายและข้าแต่พระเจ้าขอทรงนำเราในปี 2015 ที่จะมาถึงอีก 3 วันนั้นก็ขอพระเจ้าทรงนำเราด้วยพระคุณของพระเจ้าอีกเช่นอีกเหมือนเคยที่เราจะรู้ว่าพระเจ้าทรงนำหน้าเราอยู่ข้างๆเราอยู่ในเราแล้วก็คอยแบ็คหลังเราก็ขอพระเจ้าทรงโปรดช่วยเราด้วยเถิดพระองค์เจ้าข้าให้เรามีความเชื่อที่เราจะเดินกับพระองค์ในทุกวันทุกสถานการณ์ก็ขอพระเจ้าทรงโปรดทรงนำเราให้เรามีใจฮึกเหิมมีใจเชื่อในพระองค์และที่จะไม่ลดความเชื่อของเราลงแต่เราจะยกความเชื่อของเราผ่านอุปสรรคนานาประการตลอดปี 2015 นี้จึงอธิษฐานและขอบคุณพระองค์ร่วมกันในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน
ขอบคุณอาจารย์ที่วันนะคะ ขอบคุณพระเจ้าสำหรับเรื่องความเชื่อ ตอนมาเป็นคริสเตียนใหม่ๆพี่จำข้อพระคัมภีร์อะไรไม่ได้สักข้อหนึ่ง <coughs> จำได้อันเดียวที่บอกว่า for we walk by faith not by sight เดินไปกับพระเจ้า ก็ตาก็มองไม่เห็นมนุษย์เราอะ วินาทีข้างหน้ายังไม่รู้เลยคืออะไรใช่ไหม แล้วก็ก้าวเดินไปก็ไม่ได้ไปด้วยตามองเห็นนะแต่ไปด้วยความเชื่อ อาจารย์เปาโลบอกว่างี้แล้วเป็นข้อพระคัมภีร์ข้อเดียวที่จำได้จริงๆเลย แล้วก็จำอยู่มาจนทุกวันนี้เราก็ไม่รู้ว่าจะไปจำข้ออื่นก็จำไม่ได้ความจำสั้นก็เอาข้อเดียวนี่แหละ ถ้าใครจำอะไรไม่ได้ก็จำข้อนี้นะคะ For we walk by faith not by sight ร้องเพลงนี้ด้วยกันเป็นอีกเพลงหนึ่งขอโทษนะเพราะพี่ชอบมาก <laughs> อ้าวจะนนมีเพื่อนมาด้วยดีใจที่มานะน้องแชมป์ ไป อาจารย์ ไหนอ่ะ เราจะร้องเพลง
ทำยากแฮะใช้ไม่เป็น
โอเค หนึ่งสองสามพอดีบอกเขาสดๆ
มันเล็กมากเลยอะ
อาจารย์ที่วันช่วยนิดนึง อย่า
กลัว
ตาย
เล็กมาก
ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ใช่
แต่มัน
มันทำให้มันใหญ่นิดได้ไหม
เล็ก
อยากร้องอยากกลัวท่านทั้งหลายแม้มีอะไรนะอ่านได้ไหมอ่านได้ไหม
มัน ไฟให้มันนั่น
อ่านได้ไหมน้องอ่าน
ยัง อยาก
อ่านแล้วก็ให้เขาร้องตามได้ไหมเขาอยากให้ร้อง
ไฟจะตก เชื่อพระเยซู
แป๊บนึงนะคะ
จริงๆเลย อ่านได้ไหมช่วยอ่านแล้วให้พวกเราร้องตามอ่านดังๆนะคะ
ได้
อย่ากลัวท่านทั้งหลายอะไรนะ
อยากกลัวท่านทั้งหลาย
เฮ้ยอาจารย์ทิวาร้องไม่ได้จริงเหรอเพลงนี้
พระคริสต์คือจะตาย
ไม่ได้
อย่ากลัว
มันก็ได้แค่นี้
ท่านทั้งหลายพระคริสต์คือจะตายนำเรา จะ ไป
เชื่อพระเยซูอ่ะ
ถึงชีวิตใหม่
อ่า
อำนาจในโลกนี้และในสวรรค์ด้วยประทานให้แก่คน ที่รักองค์พระผู้ช่วย
เชื่อ
เชื่อพระเยซู เชื่อพระเยซู ทุกสิ่งจะสำเร็จได้เชื่อพระเยซู เชื่อพระเยซู
พัดยัง
เชื่อพระเยซู
พัดยัง
ทุกสิ่งจะสำเร็จ